เพิ่งกลับมาถึงบ้านค่ะทุกคน เดี๋ยวเปรียวจะให้ทุกคนเบิ่งตำนินนะคะ ต้นตำนินหรือว่าต้นตำลึงค่ะทุกคนเห็นบ่โอ้นี่เปียวปลูกในบ้านนะคะ เปียวซื้อพันธุ์มาจากน้องอันค่ะ ทุกคนเบิ่งเปียวต้องถึงเวลาทำต้มจืดพวกนี้แล้วค่ะ ต้มจืดใบตำลึงนะคะอืมนี่คืออีกหนึ่งความภูมิใจนะคะ ปลูกผักในบ้าน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนนะทุกคนหนาเมื่อก่อนบ้านเปียวตรงนี้จะมีแบบว่าเราสามารถวางต้นไม้ได้นะแม่ค่ะ แล้วเปียวเอาออกเพราะว่าเป็นเป็นช่วงตรงที่ติดกับโต๊ะนี่มันแคบเปียวก็เลยเอาออกนะคะบ้านเปียวก็เลยบ่สามารถปลูกได้นะคะเปียวก็เลยซื้อเอานะคะนี่นะคะก็ปลูกไว้จั่งซั้นมุมนั่นนะคะทุกคน เก็บกินไปรอบนึงแล้วค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน เปียวเลิกงานมาเปียวก็วิ่งเข้าสวนผักนะแม่ค่ะ เนี่ยค่ะ ผักเปียวเปียวก็จะเก็บผักไปกินนะคะ เก็บผักสลัด ผักสลัดยาให้มาสี่ต้นค่ะ แล้วเปียวแบ่งไปให้เพื่อนบ้านต้นหนึ่งแล้วเปียวก็ปลูกไว้สามต้น เหลือสองต้นเองค่ะ ไอ้ทากมากินหมดค่ะ นี่ค่ะอืมเปียวจะตัดไปกินกับอันปลาแซลมอนนะคะ เปียวซื้อปลาแซลมอนแบบอืมเขาหมักนะแม่ค่ะ หมักใส่ผักกับเม็ดผักซีนะคะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็คือจั่งปลาปลาปลาหมักเกลือปลาอิหยังซี้นะคะอยู่บ้านบ่สุกดอกค่ะ เป็นแบบสุกๆดิบๆนั่นล่ะ <laughs> อยากกินน่ะแหมค่ะ เป็นอยากๆเห็นลดราคาพอดีเปียวก็เลยซื้อ ทุกคนเบิ่งฝรั่งเขาบ่กินนะคะ แบบนี้ แต่เปรี้ยวกินแต่เสียดายโอ้ยทุกคนเบิ่งโตใหญ่ใหญ่ไปสิให้เบิ่ง เปรี้ยวบ่อยากเฮ็ดเขาเลย เบิ่งพุ่นน่ะ เพื่อนบ้านมาโผล่หน้าถามเปรี้ยวหันเปรี้ยว สวนเธอมีอั่นทากบ่ว่ามี หรือว่าเจอสองตัวนี่ตัวที่สามแล้ว เปรี้ยวบ่อยากทำลายเขาเลย เบิ่งในทุกคนโตบักใหญ่มากินผักเปรี้ยวแหมโอ้ย แฟนเปรี้ยวบอกจัดการเลย เปรี้ยวบ่จัดการเปรี้ยวก็รีโตนเขา เขาก็มีชีวิตจิตใจ เอาไปทิ้งหม้องใดดี ก็บ่ได้อยากจัดการปานนั้นดอก ทิ้ง ทิ้งไปหั่นละเบิ่งเชอร์รี่ร่วงเต็มอยู่ ทุกคนเบิ่งหมากอันนี้ ออกสีแดงๆสุกแล้วเด้อค่ะเนี่ย <laughs> อันหมาก ครุสแบร์ แม่นบ่ครุสแบร์ <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน ลักษณะของเขาอืม เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเมล็ดข้างในนะคะ อืม เมล็ดของงาเขาเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะมีรสชาติส้มๆหวานๆ ถ้าฝรั่งมากินแบบส้มๆนะคะ จะเปรี้ยวนะมากินแบบแบบนี้แหละค่ะ <laughs> ส้มๆดิบๆ อืมอร่อย แซ่บอยู่ผู้เดียว เปรี้ยวเด็ดกินหมดนะคะ น้ำหลายนะคะต้นเขาเห็นบ่ <coughs> เขาก็กินทดแทนบักยมบ้านเขาอะค่ะ เวลาอยากกินอย่างส้มๆ เปรี้ยวก็หาเก็บกินไป <laughs> กลับมาถึงบ้าน ฝ่าวแล่นเข้าสวนค่ะทุกคน อืมส้มดี กินมื้อละนิดละหน่อย ส่วนอันนี้ก็เป็นผักแรดิสเห็นไหมคะ ผักแรดิสนี่ ปลูกก็คือสิได้กินแต่ใบเบิ่งทรงลักษณะอาการ <laughs> เบิ่งเนี่ยทุกคน ใบก็จะแม่นดกจะแม่นงาม เปรี้ยวก็สิเก็บใบไปกินทนตัว เอาไปใส่แกงอ่อมเนี่ยแซ่บเด้จะบอกไว้ก่อน <laughs> นี่แหละค่ะทุกคน เปรี้ยวก็หาความสุขกับ ต้นผักต้นหญ้าของเปรี้ยวนี่แหละอยู่ในสวน <laughs> นี่แหละค่ะ พอได้เก็บได้กิน ถ้าใบเขาเริ่มแก่เวลาเขากินแล้วน้ำน้ำมันไปบาดลิ้นเขาน่ะแหมค่ะ เปรี้ยวเอาไปแกงอ่อมไปใส่ข้าวต้ม อยู่นี่นะคะเขาต้องดัดแปลงอาหารเอานะคะ มันเพราะว่าผักหญ้ากว่าสิมาจากบ้านเขาก็เหี่ยวก็แห้ง ผักลางอันก็แบบ จะเอาใจอิหยังมาแหน่ <laughs> เปรี้ยวแฮ่งเป็นคนแพ้ง่าย เปรี้ยวถึงปลูกเองนะคะหน้าร้อนหน้าหนาวเราก็ซื้อกินอยู่แล้วจั่งซี้นะคะ หน้าร้อนเราปลูกได้อิหยังเราก็กินอันนั้นน่ะค่ะ เลิกงานมานี่เปรี้ยวเข้าสวนโลดอันดับแรก นี่ขนาดเปรี้ยวบ่ค่อยได้ ใส่ใจดูแลนะคะเปรี้ยวอยู่แต่หม้องทำงานกลับบ้านก็ดึกทุกมื้อทุ่มหนึ่งจ้ะ ก็พอได้เก็บผักพวกนี้ล่ะค่ะมา เก็บไป <laughs> ทุกคนเบิ่งนะแป๊บเดียวได้กำหนึ่งละเอาไปใส่แกงอ่อมหรือว่าหยังสิแซ่บเด้ทุกคนเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกก็แซ่บ นี่ใบโหระพาได้มาจากน้องอันนะคะ นี่ผักอีตูน้องก็ให้มามื้อนั้นไปซื้อพันธุ์ผักน้องให้มาหลายอย่างเลย อันนี้แปลว่าพอได้เก็บได้เล็มกินนะคะทุกคนต้นนี้นะ มีต้นนึงอยู่ตรงนี้ทากเอาไปกินแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็เหลืออยู่ต้นอีกต้นนึงเนี่ยค่ะเท่านั้นละเหลือซ้ำนี่ละ พอเปรี้ยวบ่ปลูกเพิ่มแล้วค่ะทุกคนบางแหล่ดิสเปรียวหัวน้อยหน่อยบ่ทันได้เกิดทันได้ใหญ่อยู่ สงสัยเปรี้ยวปลูกติดกันค่ะโคตร ก็เอาใบไปกินนั่นแหละค่ะ อืม ลองดูยอดอวบมากเลย <laughs> หัวกำลังใหญ่ แฟนตัวเด้อันปลูกแลดิสอิหยังคือใบสวยแท้ที่ที่รักพุ่นนะ อันคือบ่เห็นนั่น ผมคือบ่เห็นหัวมัน <laughs> แฟนเดียว เดี๋ยวเลยว่าเอา ก็จักละ ฉันมีความพิเศษมั้งเปลี่ยนเลยว่าจั่งซี้ ปลูกอันใดก็กินอันนั้นล่ะ ปลูกได้อันใดก็กินอันนั้นล่ะเบิ่งพุ่นน่ะทั้งดอกไม้จักอิหยัง อันนี้เป็นกระเทียมป่าทุกคนเห็นบ่พี่เอามาไว้อันนี้กระเทียมป่าเป็นหัวกระเทียมนะคะ เบิ่งอันนั้นเป็นต้นบักถั่ว เดี๋ยวเปียวก็จะ เฮ้ย ตัดยอดไปผัดค่ะเห็นเขาว่ากินได้ <laughs> นี่ค่ะผักปลอดสารก็จะเป็นใบ แบบนี้แน่นะคะทุกคน ก็บ่ได้สวยหรูอิหยังขนาดนั้นแต่ว่า คือกินได้นะแหมค่ะปลอดสารน่ะ อืม นี่แหละค่ะชีวิต วิถีชีวิตในต่างแดนถ้าเราใช้ชีวิตแบบ เรียบง่าย แบบนี้นะคะเปรียวว่ากลับไปอยู่เมืองไทยอยู่ได้สบายค่ะ ฝึกการใช้ชีวิตค่ะอยู่ในเมืองนอกนี่ปานมาอั่น เขาเอิ้นว่าอิหยังนะ ปานมา ฝึกทหารโลดค่ะ <laughs> ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ช่องของเปียวก็เป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคนเปียวขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่องน้อยๆของเปียว จักเปียวเฮ็ดอิหยังทุกคนก็สนับสนุนเปียว เก็บผักเก็บหญ้าไป ตอนเป็นเด็กน้อยเราก็กินดอก บ่แม่นลำบากเด้ทุกคนอันนี้ที่สุดเลยเดะนี่ บางคนเขาแฮ่งบ่มีพื้นที่ปลูกผัก อืม นี่ล่ะผักถ้าเราบ่ได้เอาอิหยังใส่ ปลูกขึ้นมาก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะบ่ได้สวยมากแต่ว่า ก็คืออยู่ได้น่ะแหมค่ะล่ะเบิ่งกำลังเป็นหัวขึ้นมา <laughs> เป็นหัวแรดิช ความภูมิใจ ความสุขทางใจนี่แหละค่ะ อยู่ในเมืองนอกนี่เขาอวดผักอวดหญ้ากันนี่ทุกคน เขามักผู้ใดปลูกผักปลูกหญ้าขึ้นนี่โอ้ยเขาอวดกันว่าซั่นเปรี้ยวไปจองเงินสวนบักพริกสวนหนึ่งเนาะค่ะก็สั่งเพิ่นปีนี้สามโลแล้วก็สั่งดอกหอม ดอกผักชีน่ะแหมค่ะลูกผักชีว่าจะไปกินหน้าหนาวเพราะว่าไปปลูกบ่ขึ้นเลยเปรี้ยวสิซื้อเอาในอินเทอร์เน็ตนะคะเพิ่นส่งมาจั่งซี้ก็เสียค่าส่งเอา นี่แหละค่ะทุกคนคือความสุขของเปรี้ยว ความสุขในเล็กๆน้อยๆของเปรี้ยว เก็บผักเก็บหญ้าทุกคนตอนเป็นเด็กน้อยเราก็ปลูกผักขายอยู่แล้วเนาะเปรี้ยวปลูกผัก พอมาอยู่เมืองนอกนะคะทุกคน ก็ได้มาปลูกผักกินเอง ครัวปลูกสำหรับกินในบ้านนะคะแฟนเปรี้ยวเป็นคนบ่ค่อยกินผักนะคะเปรี้ยวกินผู้เดียว ที่นี่เปรี้ยวก็มีความสุขแล้วทุกคน นี่แหละค่ะฟ้าวกลับมาบ้านกันแล่นเข้าสวนผัก เก็บไปนี่ กินสองรอบก็หมดค่ะ เอาไปลวกกินกับน้ำพริกเปรี้ยวมักกินผัก มื้อค่ำจั่งซี้นะคะเราก็บ่กินข้าวเราก็กินพวกผัก ลวกใส่น้ำพริก ลวกใส่อิหยังจั่งซี้นะคะ อร่อย ทุกคนเบิ่งเปรี้ยวเพิ่งตัดไปให้ย่าก็ใบใหญ่งามคักเบิ่งดู เปรี้ยวอ่อนซ้อนแหมค่ะ มื้อเช้านี้เปรี้ยวบ่ทันได้เชยชมเต็มที่นะคะ ตอนนี้เปรี้ยวได้เปรี้ยวเลิกงานมาเปรี้ยวก็อยากเชยชมเนาะทุกคนเบิ่งแหน่โอ้ยไปเด็ดให้เขาก่อนเด้อค่ะ พื้นที่มีน้อย อันนี้เปรี้ยวก็จะเก็บทิ้งนะแม่ค่ะ โอ้ยทุกคนเปรี้ยวจะแม่นอ่อนซ้อนหลาย โอ้มาเด้อขวัญเอ้ยพุ่นน่ะข้างในทันได้เก็บหมดอยู่ ต้องเก็บนะคะ เขาจั่งสิสวย อันนี้ส่วนอันนี้ไปปลูกไว้ทุกคนเนี่ยเปรี้ยวจะเอาไปไปปลูก อันนี้ไปเบี้ยกาเบี้ยเขาไว้ทุกคนมองดูสวยสวยเดี๋ยวเปรี้ยวจะเอาไปปลูกค่ะ
อาหารค่ำของเราก็มีมันฝรั่งอบนะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งที่เขาเอามาบดแล้วก็ผสมเครื่องเทศนะคะ แฟนเปรี้ยวเพิ่นก็เอาเข้าไปทอดในเครื่องทอดลมแล้วก็ขนมปังของเพิ่นเนาะค่ะ อันสำสำหรับเปรี้ยวก็ตำส้มตำแครอทผสมกับแตงค่ะ เผ็ดคัก ส่วนอันนี้ก็เป็นผักแรดิสกับผักสลัดนะคะ ยอดผักที่เปรี้ยวเก็บมานั่นล่ะค่ะ มากินกับหมักปลาแซลมอนค่ะทุกคน อืมนี่ล่ะค่ะ อาหารค่ำของเปรี้ยว เข้ากันคักค่ะ ทั้งแซ่บทั้งอร่อย โอ้ย ทุกคนเปรี้ยวกินหมดนี่จนว่าจุกค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เนื้อปลาแซลมอนก็สดสดค่ะ อันนี้สั่งตรงมาจากนอร์เวย์พุ่นเด้อค่ะทุกคน ของนอร์เวย์นี่เฮ็ดแซ่บคักค่ะทุกคน มาเด้อมากินข้าวนำกันค่ะ